สวัสดีค่ะ รายการคติชนคนเอเชียจัดทำขึ้นโดยศูนย์คติชนวิทยาคณะอักษรศาสตร์ เพื่อเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชน ออกอากาศเดือนละครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะต่อจากครั้งที่แล้วที่ท่านอาจารย์สุเนศนะคะที่มาเป็นวิทยากรให้เราเนี่ยท่านยัง เรายังเจาะเข้าไปไม่ถึงเรื่องชุดนิทานจริงๆ ในครั้งนี้นะคะอาจารย์ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้มาให้เกียรติกับทางรายการอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องนิทานพม่าเทียบเคียงกับนิทานไทย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์สุกัญญาครับ คราวที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยเรามาถึงงานของหมอกทินอ่อง
ค่ะ ค่ะ
คนนี้ต้องบอกว่าเป็นปรมาจารย์สำคัญที่รวบรวมเรื่องคติชนของพม่าเนี่ยนะครับ
แหมกำลังไคลแม็กซ์พอดีเวลานี้
ในลักษณะต่างๆเสร็จแล้วก็เอาตีพิมพ์เผยแพร่ออกไปสู่เวทีนานาชาตินะครับ
พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
พิมพ์เป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่าภาษาแกเนี่ยดีมากเลย
อืม
ที่รวบรวมมาได้ในงานชุดของอาจารย์ทินออกเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด5เล่มด้วยกันนะฮะเขียนในกรอบช่วงระยะเวลาตั้งแต่ประมาณปี 1927 ถึงประมาณปี 1966 นะฮะงี้
อืม
หลักๆเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยก็อย่างเช่นBurmese Folklore นะฮะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคติชน
อันนี้
นี้ครับนะฮะ
นักคติชน
ใช่ครับ
พม่าที่สนใจพม่านี่ต้องถือเป็น
อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะฮะเป็นพื้นฐานที่
พื้นฐาน Burmese Folklore Folk Tales
มีใช่ฮะ Folk Tales Burmese Folk Tales นะฮะเล่มนี้นะครับเสร็จแล้ว
เป็นนิทาน พื้นบ้านพม่า
ข้อน่าสนใจของหมอกินออกเนี่ยนะฮะคือว่าแกมีความรู้หลากหลายและเมื่อแกมาจับเนี่ยแกก็พยายามจะจับเข้าคล้ายๆกับว่าเข้าทาง
อืม
นะฮะของแกคือคนอื่นอาจจะมาจับไว้และแกก็มาจัดกลุ่ม
จัดกลุ่มข้อมูลเออ
นะฮะ เพิ่มเติมให้เป็นระบบแล้วก็พิมพ์เป็นหนังสืออย่างเช่นนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยแกยังบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับทางกฎหมาย
น่าสนใจ
อันสัมพันธ์กับคดีความต่างๆในต่างๆเนี่ยฮะเป็น
เออ
Tales อีกลักษณะหนึ่งแกมารวมอยู่ในเล่มเดียวชื่อ
อ่า
Burmese Law Tales
อ๋อ
เนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนี้ออกมา 1962 ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ เหมือนเราเรียกพวกนิติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะและนะครับพวกชุดราชธรรมของไทยเราจะใช้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้น่าสนใจมาก
เออนี่น่าสนใจนะคะ
นะครับ ฮะและงี้
Burmese Law Tales
ที่น่าสนใจอีกก็คือมีเรื่องของ
อ่า
พระ Burmese Monks Tales นะฮะเป็นเรื่องของพระนะครับก็อันนี้ก็เอามารวบรวมไว้นะฮะจาก
อ่า อืม
พระที่มีชื่อในสมัยของพระเจ้ามินดง นะครับ
อ๋อเป็นเหมือนตำนานพระ
ฮะ ใช่ครับที่
จริงๆใช่ไหมคะพระภิกษุจริงๆไม่ใช่แบบนิทานหลวงพ่ออะไร
ใช่ครับ เป็นพระภิกษุมาเล่านะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็มีรวบรวมไว้อันนี้Monk's Tales เนี่ยนะฮะก็ปี 1966 นะฮะ
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะแกก็ยังเขียนเรื่องเพิ่มเติมอีกอย่างไอ้คลาสสิกที่มีมาก่อนเนี่ยซึ่งน่าจะสัมพันธ์กับตัววิจารณ์นิพนธ์ตัวงานอะไรของแกด้วยก็คือ Burmese Drama อันนี้จะเกี่ยวกับนี้เกี่ยวกับ
อืม การแสดงทั้งหมดเลย
การแสดงเกี่ยวกับ ศิลปิน
อ๋อ
รุ่นเก่าคนสำคัญแม้กระทั่งลำอยุธยาอะไรเนี่ย
โยเดีย
เข้าไป
อ๋อ
อยู่ในเล่มนี้หมดรวบรวม
เนี่ยท่านเขียนงานเป็นแบบนักคติชนหมดเลยนะคะเนี่ยเพราะมันเป็นประเภทต่างๆของนักคติชน
จะ รวมทั้ง โขนที่รับของเราไป
อ๋อ รับจากไทยไป
นะรับจากไทยไป
เขาเขียนเขายอมรับไหมคะรับจากไทยไป
นะครับ เรายอมรับครับเรื่องนี้นะครับและก็หลักฐานนี้ก็ชัดเจ
อ๋อ จากโยเดียทั้งนั้นเลยนะ อ๋อ
นนะครับ
ไม่ต้องมาเถียงกันว่าของไทยของพม่า
ไม่ต้องเถียงมากนะฮะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ folk elements
อื
นะฮะ
ม
in Burmese Buddhism
อันนี้เป็นบทวิเคราะห์เลย
อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์อีกอันหนึ่ง
นะคะองค์ประกอบ
หนังสือ ชุดนี้ 5 เล่มเนี่ยนะฮะก็คือหนังสือชุดหลักซึ่งมีใน collection ที่สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยทรงโปรดให้นำมาจากทางพม่าในไอ้อิเล็กทรอนิกส์นะ
อ๋อ มาทำเป็นหนังสืออีบุ๊กนะอิเล็กทรอนิกส์
ครับที่อยู่
ออกอยู่ที่ห้องสมุดคณะอักษรศาสตร์
ในห้องสมุดคณะอักษรศาสตร์นะครับทีนี้
ค่ะ
ผมก็อยากจะคุยบางเรื่องบางเล่มให้ฟัง
อืม
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเล่ม
อืม
แรกเนี่ย Folk Tales อันนี้นะฮะมองทินอ่องเขาก็สำหรับเล่มนี้เนี่ยนะครับเขาก็แบ่ง สาระออกเป็น 3 กลุ่มเขาบอกว่า Folk Tales ของอันนี้นะแบ่งเป็นชุดหนึ่งเป็นนิทานละกัน นะฮะเรียก Folk Tales นะฮะอีกชุดหนึ่งเนี่ยเป็น Folk Legends
อืมอย่างพวกที่เราเรียกนิทานตำนานประจำถิ่น
คล้ายๆเป็นพวกตำนานเป็นอะไรเงี้ยนะครับและอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในอันนี้ด้วยกันเป็นเรื่องของชาดก
อืม
นะฮะนี่ถ้าเป็นพวกตำนานพื้นบ้านอย่าง Folk Legends ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวีรบุรุษเป็นเกี่ยวกับพวกมี
อืม อืม พระเจ้าองค์นู้นองค์นี้เออ
ฤทธา ศักดานุภาพที่ปรากฏในพงศาวดารเป็นตำนานของสถานที่ของอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีอยู่ในไอ้เล่ม
อ๋อ เล่มนี้เล่มที่
ที่เป็น Folk Tales
เป็นนิทานพื้นบ้าน
เล่มนี้นะฮะทีนี้ หน้าตามันประมาณไหนอาจารย์หน้าตามันประมาณไหน
อืม
มันมีเรื่องอย่างเช่นเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องไข่มังกร
อ่า
Dragon Eggs ซึ่ง อะไรล่ะครับคุณสอภัยน้อยก็แปลออกมาว่าเป็นชื่อไข่มังกร
ไข่มังกร
นะฮะ เล่าง่ายๆสนุกสนุก
เอ๊ะคนไทยเป็นไข่นาคเนาะ
ไม่เรื่องนาค
อันนี้เป็น
ก็ม
ก็มีหน้าก็มีแต่อันนี้เป็นดราก้อนเลย
ี เรื่องคือ อันนี้เป็นดราก้อนนี่
อืม
เรื่องดราก้อนเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับตำนานหลาย
อืม
ที่มาที่ไปของหลายสิ่งอยู่ในนี้นะเขาบอกว่า มีเจ้าหญิงมังกรคนหนึ่งนะเป็นเจ้าหญิงมังกรเนี่ยแล้วก็ไปแต่งงานกับไปได้เสียกับสุริยะเทพ
อืม อืม
นี่สุริยะเทพเนี่ยก็อยู่บนสวรรค์แกก็ลงมาไม่ได้นี่เจ้าหญิงนี่พอออกลูกเนื่องจากเป็นเจ้าหญิงมังกรออกลูกเป็นไข่สามใบ
อาทิตย์ เป็นไข่ อ่า
เป็นไข่สามใบแล้วนี้จะทำยังไงล่ะจะเลี้ยงดูลูกน้อยยังไงอะไรไงเนี่ยก็ให้อีกาเนี่ยนำความนี้เนี่ย
อืม
ไปแจ้งกับสุริยะเทพ นี่
อืม
อีกาสมัยก่อนเนี่ยเป็นสีขาวครับตามตำนานนี้แล้วบอกขนเป็นสีขาวเลย
อ๋อ อ๋อ เอ๊ะอย่างกับกาเผือกแล้วเนี่ยอืม
นะฮะ ใช่ เป็นกาเผือกบินไปหาสุริยะเทพสุริยะเทพก็บอกลงมาเองไม่ได้หรอกให้ทับทิมมา
อ่า
เพื่อที่จะไปสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรได้ให้อีกา
ทับทิมนี่ผลหรือว่าก้อนก้อนทับทิม
เป็น อัญมณีเป็นอัญมณีทับทิม
อ๋อเป็นอัญมณี <laughs> นึกลูกทับทิมเออ
เลยนั่นไม่ใช่ลูก อีกาบินมา
ฮะ
หอบทับทิมมา บินมาเสร็จแล้วระหว่างทางเนี่ยมาเจอกองคาราวานพ่อค้าครับ
อืม
อยู่ตรงนั้นก็ เห็นพ่อค้าเอาอาหารให้พวกนกพวกอะไรกิน หิวอยากกินมากบินลงมาเอาทับทิมไปซุกซ่อนไว้
อืม
แล้วก็ไปกินอาหารนี้ไอ้พวกพ่อค้านี่เห็นเอ้ยไอ้นกขาวนี่เอาอะไรไปซ่อนไปขโมย
ขโมยทับทิมของกา
ทับทิมแล้วเอาขี้ควายไปใส่แทน นี่อีกาไม่ทันรู้ครับ
คาบก้อนขี้ควาย
ไป คาบก้อนขี้ควายไปให้นางนาคนะเปิดมาขี้ควายเสียใจตรอมใจตายไปเลย
อ่า
สุริยะเทพสาปอีกาเนี่ยให้ขนดำ
อ๋ออันนี้เป็นนิทานอธิบายเหตุด้วยว่าทำไมอีกาจึงขนดำเออ
เป็นอีกาใช่ไหม ใช่นี่ไอ้ไข่สามใบเนี่ยไม่มีใครเลี้ยงดู
เออ
น้ำก็พัดไป
โอ้ยนี่คล้ายๆเรื่องกาเผือก
นะน้ำพัดไปนะ
นะคะแม่กาเผือกเออตำนานพระเจ้าห้าพระองค์ของเรา
เห็นไหมอาจารย์ น้ำ
เออ
พัดไอ้ไข่ใบแรกเนี่ยไปแตกอยู่ที่ที่หนึ่งนะ
เออ
แตกมาเป็นทับทิม
อ๋อหลังจากนี้แตกไป
ทั้งไข่นี่เป็นทับทิมหมดเลย
ของเรากลายเป็นคนอันนี้ไม่ใช่
ไอ้ ใช่ ไอ้แตกเป็นทับทิมเนี่ยเป็นที่มาของเมืองโมกก
อ๋อ
เป็นแหล่งทับทิมที่ดีที่สุดของพม่าในปัจจุบันนี้
โมก๊อก คนไทยใหญ่เรียกเมืองกอกอ่ะเออโมก๊อกี่เนี่ยที่เป็นแหล่ง
ขุดขายยังไม่หมด น คือที่มาว่าทำไมตรงนี้มีแหล่งอัญมณีเพราะว่านี่มาจากไข่
อัญมณีเออ อ๋อ อธิบาย มาจากไข่อันนี้
นะฮะแล้วเสร็จแล้วมีอีกอันหนึ่งไปแตกระหว่างกลางทางไอ้ไข่เนี่ยกลายเป็นเสือก็จึงเกิดเสือขึ้นในพม่า
ค่ะ อืม
อีกใบหนึ่งลงไปถึงพม่าล่างแตกกลายเป็นจระเข้
อืม
นี่คือที่มาของเสือของจระเข้ของทับทิมและทำไมกาจึงมีขน
เออ อธิบายเหตุด้วยผสมเข้าไป
สีดำ แล้วก็อธิบายเรื่องราวของสถานที่ก็น่าสนใจนะครับอาจารย์เรื่องนี้ก็น่าสนใจมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในนี้ที่แหมแต่แหมเวลาจะมากนะเป็นเกี่ยวกับเรื่องจันทคาต
อ่า อ่า อ่า
คือเรามีเรื่องราหูอมจันทร์
อ่า
นะพม่าก็เล่าบอกว่า
ลาวมีกบกินเดือนเออ
อ๋อ มียายแก่คนหนึ่งนะ เสร็จแล้วแกจะตายเนี่ยนะแกก็มีหลานชายอยู่สองคนแกก็มีครกกับแกก็มีสาก แกก็บอกว่าให้พี่เอาครกไปให้น้องเอาสากไป
อืม อืม
นะฮะแล้วแกก็ตาย นี่ไอ้พี่ก็ครกมือให้อะไรก็ไม่รู้
เออ
มรดกอะไรก็ไม่เอาส่วนไอ้น้องชายก็บอกสากนี่เอาไว้
อืม
นะฮะไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรก็เอาไว้
อืม
ไปไปมามาทีหลังรู้ว่าไอ้สากอันนี้เนี่ยนะอาจารย์เอาปลายชี้ไปที่จมูกคนตายแล้วเนี่ยมันทำให้คนฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้
อ๋อ เหมือนไอ้ต้นไม้ไอ้ต้นชี้ปลายไม้ตะพดเราอะเออตะพดวิเศษในนิทาน
เออใช่ใช่ เออใช่คราวนี้ แกก็มีไอ้สากนี่แกก็ไปช่วยคนช่วยอะไรไปเจอหมาตายอยู่ตัวหนึ่งไปชี้ไอ้หมานี่นะไอ้หมานี่ก็ฟื้นมีชีวิตขึ้นมา
อ๋อ ต้นชี้ตายปลาอะไรชี้เป็นเนี่ย
และ คุณต่อไปนะแกก็แปลเนี่ยเล่มนี้มาแล้วแกก็เรียกว่าไอ้นี่ว่าหมาเน่าก็คือไอ้ชื่อไอ้หมาตัวนี้ก็กลับมามีชีวิตคอยติดตามตอนหลังอิตาคนนี้ไปช่วยลูกสาวกษัตริย์ครับ
ค่ะ เออ อ่า อืม
จนกระทั่งโอ้โหได้ทรัพย์สมบัติได้อะไรต่ออะไรนะ
ลูกสาวกษัตริย์ตายใช่ไหมคะหรือไงอ๋อแล้วก็ทำให้ฟื้นขึ้นมา
ใช่สิ ก็ ทำให้ฟื้นขึ้นมานี่
อืม
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะ พระจันทร์ครับอาจารย์มองเห็นว่าสากวิเศษอยากได้สาก
อืม
ลงมาขโมยสากพอดีมีอยู่วันไอ้สากลาขึ้น อีตาคนนี้ก็ต้องเอาสากไปตากแดดเลยแล้วก็ให้ไอ้หมาตัวนี้ไอ้หมานั้นเนี่ยเฝ้าสากไว้
เออ เฝ้า เออ
นี่ พระจันทร์เนี่ยลงมาตอนกลางวันอาจารย์แสงไม่ปรากฏได้แต่กลิ่น
เออ
หมาก็บอกเอ๊ะมันจับกลิ่นได้
เออ เออ
แต่ไม่เห็นตัวพระจันทร์เลยขโมยสากไปไอ้หมานี่ไล่พระจันทร์ไปตลอดเลยครับอาจารย์
ขโมยสากวิเศษ อ๋อ
จนกระทั่งว่าท้ายที่สุดเนี่ยมีโอกาสเนี่ยก็จะงับพระจันทร์
อืม
ไอ้เจ้าก็เกิดจันทคาต
อ๋อเป็นเพราะว่าหมางับนี่เองเออ
ไหม งับแต่เนื่องจากพระจันทร์นี่ใหญ่มากกลืนลงไปไม่ได้งับไปแล้วก็ต้องคายมาพระจันทร์ก็โผล่
ก็ต้องปล่อยออกมา โอ้พระราหูกลายเป็นหมา
ก็พระราก็กลายเป็นหมาไป
<laughs> หลอก
อันนี้ก็เป็นอยู่ใน folktales แล้วก็มีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะในเรื่องของ folktales นะฮะ
เออ เอออันนี้แปลกดี
law tales อาจารย์ law tales อันนี้นะ
อ่า น
เป็นเรื่องที่
ิทานเกี่ยวที่เกี่ยวกับกฎหมาย
เกี่ยวกับกฎหมายซึ่ง
เออ
เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กับพระมหรสพอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีเรื่องเรื่องหนึ่ง
อ่า มโหสถชาดกใช่ไหมคะเป็นชาดกเออ
ใช่มหรสพชาดกและมหรสพชาดกเนี่ยนะเป็นเรื่องที่แพร่หลายในพม่าคือเรารู้ถึงพระเวสสันดรใช่ไหมอาจารย์
ใช่ นิทานเวสสันดรเป็นเรื่องฮิตของพวกเรา
พม่านี่ ฮิตของเราพม่านี่มหรสพฮิตของเขา
มากกว่าเวสสันดร
ฮิตมากกว่าฮิตมากกว่านี้
เป็นเรื่องของทานและปัญญา
มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งอาจารย์นะฮะผมไปอ่านว่าจะมาเล่าให้อาจารย์ฟังเนี่ย
ปัญญาบารมี อืม
นะฮะเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียว
ฮะ
มีเรื่อง ทินอ่องแปลและบอกว่า the kingdom นะฮะ lost for a drop of honey หมายความว่าอาณาจักรล่มสลายเพราะน้ำผึ้งหยดเดียว
อืม
นะฮะเรื่องก็เล่าว่า
อืม
มีอยู่วันพระมหากษัตริย์กับเจ้าเสนาบดีคือเสนาบดีใหญ่คุยกันอยู่นะ กินข้าวกับน้ำผึ้ง
ฮะ
ข้าวปั้นกับน้ำผึ้ง กินกันมากินกันไปเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไอ้น้ำผึ้งเนี่ยมันหยดไปที่ขอบหน้าต่าง
เออ
เสนาบดีก็บอกน้ำผึ้งหยดที่ขอบหน้าต่างนะกษัตริย์บอกไม่เป็นไร แค่น้ำผึ้งหยดเดียว และน้ำผึ้งหยดเนี้ยมันหยดลงไปที่พื้นข้างล่าง
ที่พื้นข้างล่าง
พอหยดลงไปที่พื้นข้างล่างเนี่ยนะฮะมันก็มีแมลงมากิน และ เสนาบดีก็บอกน้ำผึ้งหยดไปที่พื้นข้างล่างกษัตริย์บอกไม่เป็นไร นะฮะแค่น้ำผึ้งหยดเดียว
อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้น
เอาแมลงมากินเออ
มันมีแมลงมุมมากินไอ้แมลงตัวนั้น
เออ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันมีจิ้งจก มากินแมงมุม
มากินแมงมุม อืม
พอจิ้งจกมากินแมงมุมมันมีแมวมากิน
มากินจิ้งจกโอ้มันกินต่อๆกันเออ
จิ้งจก แล้วเสร็จแล้วมันมีหมามากัดแมว
มากินแมวเออ
ปรากฏว่าไอ้เจ้าของหมาเจ้าของแมวมาทะเลาะกัน
เออ
เพราะว่าใช่ไหมกัดกัน
ฮ่าฮ่าเออ
นะเจ้าของหมาพวกของเจ้าของหมาเจ้าของแมว มาลุมตีกันเกิดเป็นสงครามกลางเมือง
เออ
นะปรากฏว่าพระมหากษัตริย์บอกเฮ้ยไม่ได้แล้วนะฮะให้ทหารไปปราบ
อืม
ทหารก็บางคนไปเข้าข้างฝ่ายหมา
อ่า
บางคนไปเข้าข้างฝ่ายเจ้าของแมว
ไข่แมว เออ
นะฮะเกิดสงครามใหญ่จนอาณาจักรล่มสลาย
มีหน้าถึงใช้ชื่อว่าน้ำผึ้งหยดเดียวอ๋อ
นี่ เล่าเรื่องไปจนจบปั๊บมีเรื่องต่อท้ายบอกว่า ดังนั้นเนี่ย ท่านผู้พิพากษาจึงบอกว่าแม้กระทั่งเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอย่างไรก็ตามทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองข้ามความสำคัญของมันไปได้นะจำเป็นต้องจัดการหรือดูแลให้มันเรียบร้อยอย่างน้ำผึ้งมันหยดมา
ถ้าเป็นคนไทยก็บอกไม่เป็นไรช่างเถอะช่างเถอะเออ
นั่นเดียวเนี่ยทำไม ใช่ทำไมไม่เช็ดไม่เก็บจ้ะอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้ละเอียด
จึงเกิดทำให้
เออ
บ้านเมืองล่มสลาย
อืมอันนี้เป็นนิทานคติเลยเนาะ
นะอันนี้ผม เป็นอันนี้เป็นนิทานคติ
มันสั่งสอนเราด้วยเออ
นี่อีกเรื่องนึงอาจารย์ที่ผมว่ามันน่าสนใจนะเรื่องนี้เพราะว่า
อ่า
มันเป็นเรื่องของนายแตงหวาน
นายแตง
อาจารย์
คำแตงหวานแตงหวานแตงหวานหรืออะไรฮะหรือปลูกแตง
แตงหวาน คือกับ แตงหวานแต่ว่าในหนังสืออันนี้ที่หม่องทินอ่องแปลเนี่ยแปลจากชื่อภาษามาเป็นภาษาอังกฤษว่า The Case of the Small Cucumber นะ
อันนี้แตงกวาเลยเนาะ
แตงกวาแต่ว่าเรา
นายแตงกวา
พวกเราเนี่ยก็คุ้นชื่อกันงั้น
เออ เออ
ก็มี คนสองคนนะไม่ถูกกันนะเป็นเพื่อนบ้านไม่ถูกกันมีรั้วขวางกันไม่ถูกกัน
อืม
ไอ้คนหนึ่งเนี่ยปลูกแตง
อืม
เขาเลื้อยไป
พลาดเออออกลูกฝั่งโน้นโอ้
ออกลูกพาดออกลูกอีกฝั่งหนึ่ง แล้วไอ้อีกฝั่งหนึ่งไปเก็บไป
แหมในนี้คนไทยคุ้นนะเรื่องเนี้ย
นะฮะ เก็บไป แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เกิดคดีความฟ้องร้องเอ้ยตกลงใครถูกใครผิดปรากฏว่าผู้พิพากษาบอกว่า
เออ แตงเป็นของใคร
แตงเนี่ยมันต้องเป็น ของต้นรากมันอยู่ที่ดินไหนต้องเป็นอันนั้น
อ๋อเออ
พอจบเรื่องนี้นะครับทีนี้ เรื่องนี้เนี่ยผมมาเจอในกฎหมายตาสามดวงบ้านเรา
เออ
อาจารย์เป็นในกฎหมายตาสามดวงในส่วนของพระธรรมศาสตร์เนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ
มีเรื่องของเขาเรียกว่ามโนสารอำมาตย์
เออคดีมโนสาเร่นี่แหละเออ
ท่านได้รับ ใช่ ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาใหญ่
เออ
แล้วมันก็เกิดกรณีไล่แต่งอย่างเงี้ยและพิพากษาผิด
เออ เออ
โอ้โหอาจารย์ครับเทวดานี่หยุดให้ดอกไม้นะ
อ๋อ
แล้วก็ถูกโอ้โหประนามต่างๆท่านต้องไปโน่นครับถึงขอบจักรวาล ไปจด
อา
หลัก เกณฑ์ต่างๆแล้วเอานั้นเนี่ยกลับมาเป็นต้นตอกฎหมาย
อา กฎหมายเออ
ฮะนี่ไอ้เรื่องนี้เนี่ย
บอกพระพรหมจารย์เอาไว้ที่ขอบจักรวาลพระมโนพระมโน
เรา เคย คุยกันว่า
เออ
มันมีต้นเขามาจากทางมอญทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ปรากฏอยู่ในนิทานพม่าด้วย
นะฮะ จะไปปรากฏในนิทานและไอ้ตรงเนี้ยเหมือนไอ้ Law Tales อันเนี้ยนะ
กลายเป็นเรื่องในแตง
ปะเหมือนกับเรื่องของนายแตงหวานนี้เห็นไหมอาจารย์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก
อืมเออ เรื่องฮิตนะของคนแถบนี้เผลอๆจะมีทุกชาติละมั้งตรงใน South East เนี่ย
ใช่ครับฮะ ฮะ ฮะ ใช่ครับแล้วก็มองทินอองเนี่ยทำไว้หลายเรื่องนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ folk elements อันนี้เนี่ยนะฮะมองทินอองก็จะมีหัวเรื่องโดยเฉพาะเลยพูดถึงมหาคีรีคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยถึงเรื่องมหาคีรีเนี่ยไว้ครั้งหนึ่งี
อืม อาที่เป็นผ
ฮะ
เหมือนผีหลวง
ฮะ นี่
ทำนอง
ผีหลวงประมาณที่เขาเรียกว่านัดนี้นะฮะเขามักจะกล่าวว่าหลักๆเนี่ยมี37ตนไม่ใช่ว่าผีพม่ามีแค่37แต่ผีสำคัญเนี่ยมี37และผีที่สำคัญ37นะถ้าเป็นบ้านเราต้องตายโหงหมด
อืม
คนที่ตายกลายเป็นผีแรง
เออ
และผีแรงเนี่ยนะจึงขึ้นทำเนียบ
อ๋อ
ผี37ตนเขาเรียกว่า 37 นัดถ้าผีสามัญ
ถ้าผีสามัญก็ไม่รู้สึกอ๋อ ไม่
ก็ไม่พูดถึง
ใหญ่น้องตายโหงนี่ต้องถือว่าเป็นผีสำคัญอืม
ใช่ ถือว่าเป็นผีสำคัญและ ตำนานเกี่ยวกับมหาคีรีนัทเนี่ยก็เป็นตำนานเกี่ยวกับผี ตายโหงที่เดิมทีเนี่ยเป็นพี่น้องสองคนนะฮะเป็น
อืม
รักกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
ผู้ชายผู้หญิงคะผู้ชายทั้งคู่ค่ะผู้ชายทั้ง
ตัวผู้ ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้ชายรูปหล่อมากภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Mr. Handsome
อื
นะฮะนี่
ม
แต่เป็นคนมีกำลังวังชามากนะฮะ
อ๋อเหมือนไอ้อะไรนะเจ็ดหวดเจ็ดไห
ใช่และ
เหมือน
เรื่องนี้มันมีตำนานที่อยู่เขตพม่าเหนือที่เมือง ตะกอ
อา
กษัตริย์ ท่านทราบว่า
แต่ชายคนนี้มีกำลังมาก
นี่ ก็เลยจะสังหารซะ
อืม
ก็เลยหลอกภรรยามาแต่งลูกน้องสาวนะมาแต่งงานด้วยอะไรด้วยเสร็จแล้วก็ให้น้องสาวเนี่ยไปหลอกพี่ชายมา
อืมอย่างกับแซมสัน
พอได้ ใช่พอได้พี่ชายมาพับเนี่ยนะฮะก็เอาพี่ชายเนี่ยไปมัดไว้ที่ต้นจำปาแล้วเผาทั้งเป็น
<chuckles> โอ้
นี่ไอ้น้องสาวเนี่ยทำไมรู้ไหมก็เสียใจมากเลยกระโดดเข้ากองไฟตาม มา
ทำไมต้องมัดกับต้นจำปาแล้วเผาเพราะให้เพื่อให้เป็นผี
ก็คือเนื่องจาก แข็งแรงมากไงแล้วก็จับมัดไว้แล้วก็จะได้ฆ่าซะก็คือวิธีประหารอย่างหนึ่ง
อ๋อ วิธีประหารอืม
ปรากฏว่าไอ้น้องสาวนี่กระโดดเข้าไปในกองไฟกษัตริย์ที่ดึงออกมาเนี่ยจะได้เฉพาะหัวหน้าที่ไม่ถูกไฟไหม้แต่ก็ตัวก็ตายไปแล้ว ท้ายที่สุดผีสองพี่น้องเนี่ยสิงอยู่ที่ต้นจำปาโอ้โหสร้างความเดือดร้อนมหาศาล จนท้ายสุดเนี่ยนะฮะก็ต้องตัดต้นจำปานี้ลอยน้ำไปก็มาติดอยู่ที่เมืองพุกามเนี่ย
อืม
กษัตริย์เมืองพุกามนี่นะฮะก็จะเป็นพระเจ้า ก่อนสมัยก่อนยุคพระเจ้า
ก่อนอโนรธา อืม
อนรธาพอสมควรเนี่ยฮะท่านก็เอาอันเนี้ยขึ้นมาแล้วก็เอาไป
อ๋อตัดต้นไม้อืม
เป็นผีประจำที่เมาโปปา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็กลายเป็นผีมหาคีรี ก็คือเป็นผีบ้านผีเมืองของผู้กาม
อืมอันนี้คือผีมหาคีรีอืม
นะฮะแล้วก็ ผีผู้ชายเนี่ยนะฮะก็มีเป็นผีผู้ชายและก็ผีผู้หญิงเป็นพี่น้องคู่กันแต่ว่าผีผู้หญิงเนี่ยเขาจะเรียกว่า นางหน้างามนะฮะเพราะว่าหรือนางหน้าทองเพราะว่า
อืม อืม
หน้านี่ไม่ได้ถู
หน้านั้น อ่าหน้าไม่โดนไฟไหม้
กไฟไหม้ ใช่ไหมฮะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นคล้ายๆกับว่าตำนานตัวพี่ก็เป็นเจ้าแห่งเขาหลวงตัวน้องก็เป็นนางหน้าทองและถ้าอาจารย์ไปเมืองผู้กามเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ เออ เออ
ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีศาลอยู่ข้างหน้าประตูเมือง
ฮะฮะ
คนหนึ่งพี่คนหนึ่งน้อง
อ่าแล้วเขาพี่เขาทำเป็นรูปยังไงฮะ
นะครับ ก็ทำเป็น
เป็น ปั้นเป็นเทพารักษ์เลย
ศาลเป็นเทพารักษ์นั่งอยู่ข้างในศาลเลย
นั่นฮะ และนางหน้าทองนี่จะ
นะฮะ ดังนั้นก็ต้อง
ทองไหม
หน้าทอง
อ๋อก็ต้องหน้าทอง
ก็ต้องหน้าทองนะฮะอันนี้ก็เป็น ตำนานหรือเป็นเรื่องราวอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่
อยู่ในหนังสือ
อยู่ในหนังสือนะฮะนอกจากนั้นก็มีตำนานเยอะแยะผมคุยตอนต้นเนี่ยไว้คือเรื่อง
อืม
Burmese Monks Tales ที่บอกอาจารย์ไว้
ค่ะ นิทานเกี่ยวกับ
คือนิทานเกี่ยวกับพระเนี่ยนะฮะ
พระพระ พระภิกษุองค์สำคัญสำคัญหรือเป็นนิทานชาวบ้าน
ใช่ คืออย่างนี้มองทินอองเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีสมภารคนหนึ่งชื่อนะที่ชื่อ เตงกาสะสยาดอ
เต็งกาสะ
คนนี้
ขยาด
สยาดอ เป็นมีชีวิตประมาณปีคศ1815ถึง1886
ก็ไม่นานมาก
ช่วงสมัยพระเจ้าช่วงไม่เก่า
ก็ไม่เก่ามากเออ
สมัยพระเจ้าเมนโดเรื่องมันเป็นอย่างนี้ว่า
เออเจ้ามินดงเออ
มองทินอองแกก็ชาตินิยมนะแกก็เล่าตามภาษานักชาตินิยมบอกว่า
เออ
ช่วงนั้นเนี่ยมันก็อีกไม่นานพม่าจะเสียเมืองแล้ว
อ่าอ่า
พม่าเสียเมืองสัก1885 นี่อิทธิพลอังกฤษที่เข้ามาอะไรเนี่ยมันก็ทำให้
อืม
พระองค์นี้แกก็เป็นห่วงเป็นใย
อืม
ว่าเรื่องราวตำนานต่างๆรวมทั้งโฟกเทลส์ต่างๆมันจะหายไป
บ้านเมืองจะเป็นยังไงเออ อ๋อท่านเหมือนท่านเป็นคนรวบรวม
แกก็มารวบรวมเรื่อง
อืม อืม
ต่างๆก็เลยเกิดเป็น Monk's Tales โดย
อืม
วกกลับไปหาถึง เตงกาสะ คนนี้แหละ
อืมอืม
ที่เป็นต้นต่อของการเล่าและต่อไปก็มีการเล่าขยายเรื่อง
อืม ขยายเรื่องต่อมาอีก
ของคนนี้ออกไปอีกนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็น
อืม
ตัวอย่างที่สำคัญอีกตัวอย่างหนึ่งของ เรื่องที่
มีเรื่องคล้ายๆหลวงปู่ทวดเราบ้างไหมฮะ
ในนี้ใช่ไหมครับ
เหยียบน้ำทะเลจืดอย่างนั้นนะมีไหม
เท่าที่ผ่านตาไม่เห็นนะแต่ก็เป็นเรื่อง
ไม่มีไม่เห็น อืม
เกี่ยวกับเรื่องของพระเยอะแยะมากมายนะฮะก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นตัวอย่างสำคัญนี้ที่ผมประมวลรวมไว้ทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าอาจารย์นั้นมันเป็นร้อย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 เรื่องนะ
มากมาย โอ้นิทานเขาก็เยอะมากนี่ฮะ
เยอะแยะมากมายใช่และใช่แต่ว่าคือไม่ได้หมายความว่าเรื่องพระของพระเนี่ยจะไม่ไปปนอยู่ในเรื่องของโฟกเทลซะ
อ๋ออาจจะพวกนิทาน
บางทีอาจารย์แบ่งไม่ได้หรอก
จากวง
อาจารย์แบ่งแต่ว่าอันนี้เขาก็พยายามที่จะจัดกลุ่มจัดกลุ่มจัดกลุ่มแต่ว่าคนที่เล่าเรื่องเนี่ย
อาจจะผสม ดึงออกมาเป็นกลุ่มให้เออ
เขาไม่ได้แยกกลุ่มทีเดียวหรอกนะฮะไม่ถึงกับการนั้นทีเดียว
อืมอืม แล้วบอกทินอ่องจะไปเก็บมาจาก
ไม่นี่อย่างสมมุติว่าบางเรื่องเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าถ้าจะเป็น Monk's Tale เนี่ยก็ได้จาก พระ
จากพระเลย
นะ ฮะรู้สึกว่าจะเป็นมีเรื่องบางเรื่องที่ เสร็จแล้วไปเก็บมาจากอารักันก็มี
อืมพวกยักษ์ไข่หรือเปล่าฮะอารากันเนี่ยเออ
นะฮะจากทางยักษ์ไข่อะไรเงี้ยนะบางชุดก็ไปเก็บมาจากทางนั้นนะฮะทีนี้
มีเรื่องไทยใหญ่เยอะไหมอาจารย์นะ หม่องทินอ่องเนี่ย
คือหม่องเทียนออกเนี่ยเป็นชาตินิยมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เป็นพม่าอ๋อ
ก็จะไม่ค่อยได้แจงเท่าไหร่หรอกว่าอันนี้เป็น
ว่า พม่าเป็นอารากันไม่ได้บอกใช่ไหมฮะอืมรวมๆไปเลย
มีของ พื้นถิ่นหรืออะไรเท่าไหร่นัก แต่ ว่าส่วนใหญ่ถ้าจะนั้นก็จะมีมอญปนนะครับมีเรื่องของมอญปนนะฮะทีนี้
อืม
ชุดของหม่องเทียนอ่องเนี่ยก็เป็นชุดสำคัญชุดหนึ่งละนะฮะที่นั่นมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขียนโดยนักเขียนรุ่นหลัง
อืม
ก็ความจริงก็ร่วมสมัยกับหม่องเทียนอ่องนี่จะว่ารุ่นหลังทีเดียวก็ไม่ได้แต่เป็นนักเขียนผู้หญิงอาจารย์
ค่ะ อืมอืม
นี่เป็นนักเขียนผู้หญิง
เออ
ชื่อเกงเมียวจิต นะฮะเกิดในปี 1915 คนนี้เนี่ยเกิดมาในยุคสมัยที่ มันกำลัง เกิดการเคลื่อนไหวต่อสู้กับ
อังกฤษหรือเปล่าฮะ
อาณานิคมอังกฤษเพราะนั้นเธอก็
อ๋อตอนพวกกลุ่มรักชาติอย่างนั้นอืม
ใช่เธอก็ทำหนังสือเป็นชุดมาแต่ชุดสำคัญที่เธอทำเนี่ยชื่อว่า Colorful Myanmar มีเล่มหนึ่งเล่มสอง
อืม
เล่าสารพัดมิติต่างๆนะของพม่าในทางวัฒนธรรมทางอะไรต่ออะไรเนี่ยซึ่งจะให้ ข้อมูลที่ดีมากเลยเกี่ยวกับมิติทางวัฒนธรรมของแต่เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงพูดถึงคนนี้แต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ท้ายที่สุดมีคนแปลออกมานะฮะเป็นภาษาไทยนะฮะชื่อหลากรสเมืองพม่า
อ๋อเป็นภาษาไทย
นะครับ
อ๋อ
แปลโดย ด็อกเตอร์หอมขยายานนท์
อืม
แปลดีมาก
โอ้แต่ต้องไปหาแล้วทำไมเรา
ไม่อาจารย์แปลดีมากเลยนะแล้วก็คืออันนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูนะว่าเอ๊ะไอ้อย่างนี้มันจะพอสัมพันธ์กับคติชนได้มั่งไหมเขาบอกว่ามีเรื่องของ
ค่ะค่ะ หลากรถเรื่องเมืองพม่านะคะ
วิถีชาวพุทธนะหัวข้อนะอย่างเช่นมุมสำหรับเสริมดวงที่เจดีย์ชเวดากอง
อืม
เงี้ยนะมีชีวิตชาวพุทธวัยเยาว์เป็นยังไง มีหัวข้อว่าด้วยชีวิตความเป็นอยู่และขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะการเคี้ยวหมาก
โอ้
เรื่องของใบพลูเรื่องของซิก้าและเชรูตนะฮะหลายเรื่องหลายราวนะฮะผลไม้ต่างๆภาษาเรื่องของการปรุงอาหารนี่ร
อ๋อ โอ้นี่หลายหลายหลายรสจริงๆนะคะ
วมหลายรสทีนี้
เด็ด
คนนี้เนี่ย
อืม
นะฮะท้ายที่สุดมาเขียนหนังสืออีกชุดหนึ่งชื่อ The Wonderland of Myanmar Legends
อืม
อันนี้แหละเกี่ยวกับคติชนโดยตรง
ค่ะแต่อันนี้เมื่อกี้ฟังมาก็เกี่ยวกับคติชนนะคะเสียดายอาจารย์เวลา
อันนี้ก็ใช่แล้วก็
ใกล้หมดแล้วนะคะเวลาใกล้หมดแล้วก็
นะ เหรอครับ ครับ
ในวันนี้นะคะรายการคติชนคนเอเชียได้รับความรู้มากมายนะจากท่านอาจารย์สุเนศนะคะอาจารย์สุเนศนี่เกริ่นๆนะคะนี่แค่เกริ่นๆนะคะรายละเอียดเนี่ยต้องติดตามนะคะติดตามไปตามลายแทงที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สุเนศมากนะคะก็ หวังว่าทางรายการจะได้รับเกียรติจากอาจารย์อีกนะคะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ